เบิ่งเอาโลดครับ อาการคน
อาการของขึ้น
สวัสดีในป่าครับพี่น้องทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้ออกมากับพรานต้นเช่นเคยครับ ดูแว่นเอาแล้วกันนะครับ <laughs> แว่นหมานครับ วันนี้เราจะไปตีผึ้งรังที่ผมเคยมาตัดไว้กับพรานต้นนะครับ รังต่ำๆนะครับน่าจะเป็นรอบ2 20 กว่าวันนะครับก็ฝนมันตกแล้วก็ลืมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวขอตัวอ่อนไปสักหน่อยนะพี่น้องครับอย่าว่ากันไม่รู้ว่าน้ำผึ้งจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันดูครับ ใครที่สั่งไว้ก็ต้องขอโทษด้วยที่ล่าช้ามากนะครับ ช่วงนี้หาไม่ได้เลยครับจริงๆครับเรื่องจริงพี่น้องครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับส่วนใครอยากแอดพรานต้นจัดไปนะครับ Facebook พรานต้นหนุ่มบ้านโคกก็เช่นเดียวกันนะครับไปครับพี่น้องไปดูผึ้งกัน มาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปลุยผึ้งกันเลยนะครับ ไม่เสียเวลา จะได้ ออกไปหามิ้มกันต่อครับ รอบนี้ขอใส่หมวกนะครับ เพราะว่า ขนมันลงครับ มันอาจจะดุสุดๆเลยก็ได้นะครับ ใส่หมวกครับใส่หมวก Limited Edition ของผม โอ้คือสันเฮียงใช่ละครับ แต่เสื้อก็ชั้นเดียวอยู่ดีนะครับผมนะครับ ไม่ได้มีเสื้อกันหนาวเหมือนพรานต้นครับ อ้าวจุดครับจุด อึ๊บ เก็บผ้าด้วยครับ นี่นะครับผึ้งนะครับ โอ้ รังก็หย่อนน่าจะมีตัวอ่อนให้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวลุ้นดูครับพี่น้องครับ ขอหัวน้ำแล้วก็ตัวอ่อนไปด้วยนะครับ กำลังต้องการครับต้องการซับ <laughs> สักครู่ครับ
ติดเลยครับ
พร้อมแล้วครับเดี๋ยวพรานต้นจุดนะครับ นี่ครับผึ้งนะครับ ผมก็จะเห็นนะครับ จุดแผงไข่นั่นครับ มันชื้นนะครับ ต้องเอาแผงไข่มาประกอบ
เพลงไฟมาติด
ติด ให้มันลุกดีๆก่อน <laughs> อย่าจืออย่าจือเด้อ โอ้แว่นตาผมขึ้นฝาจุดยังไหมครับ ติดแล้วครับแผงไข่อะ ติดบ่ควันบ่
เจ็ด
จัดควันขึ้นไปครับ
คือหมวย
น้ำในคลองตรงนี้มันออกด้วยนะครับ มันไหลมาครับ ชาวบ้านครับยกคบขึ้นครับปลายคบขึ้นครับแมนครับ ชาวบ้านเข้ามา
มันลุ้นกันครับ
ยกยอยกสะดุ้งกันเต็มเลยนะครับ เป็นแบบใดครับ ได้แล้ววะครับ โอ้โหเห็นบ่ครับเลียนใส่หนาผมเลยเมื่อกี้เนี่ย เอาแล้วครับ ผมนี่เหลียวบ่เห็นหยังแล้วพุ่นน่ะเบิดเขาลากวะ
น้ำเป็นยังไงครับ
หมูน้ำบ่เห็นครับ เบิ่งเอาโลดครับ อาการคน
อาการคล้องขึ้น
โอ้ปิดตาได้ไหมหัวหน้ามาผม แว่นฟ้าขึ้นแล้วมองบ่เห็นครับ เอา นำถอยครับเขาสิได้ขึ้นไป กะ ขอตัวอ่อนไปเด้อครับพี่น้องครับอย่าว่ากันเนาะครับ แต่ผมยังบ่เห็นหัวน้ำนะครับ
เอาหนังใหญ่อยู่ผม
โอ้แม่นบ่ครับโอ้ครับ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 
ยาวเข้ามา ยาวเข้ามาเลยเข้ามา
โอ้ ยาวไปพุ่นเลยแม่นบ่เป็นไปได้ครับเห็นหัวน้ำแล้ววะ เดี๋ยวติดตั้งกล้องอะไรสักครู่พี่น้องครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับเดี๋ยวให้พรานต้นตอกทอยนะครับมันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวไปยืนเหยียบข้างบนถ่ายเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสักครู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปนะครับ โอ้ดินแห้งเถอะเนาะกล้องมือถือผมนะ โอนเอ็นโอนเอ็นด้วยนะ นั่นนะครับผึ้งนะครับเดี๋ยวตามพรานต้นขึ้นไป สักครู่นะครับพี่น้องครับผมขึ้นต้นไม้ก่อนครับ อุ้ย เบิดตกค่อยบนเนี่ยนะ
บัวอันนี้ดี
อึ๊บ โอ้นี่เด้อครับผึ้งอ่ะ เดี๋ยวเอามือถือให้เพิ่น ถ่ายรูป <coughs> โอ้ตาย โอ้ตาย อยู่น้ำแดงครับ นี่ครับโอ้ รังอ่อนจัดว่างามเลยครับ พอใจเลยดีครับ ขอเสียงให้ผมเด้อ ตัวอ่อนถือว่างามครับ โอ้หัวน้ำ
น้ำหวานครับ
ใหญ่กว่าเก่าพี่น้องใหญ่กว่าเก่า รอบนั้นมันได้โลนึงเนาะครับ รอบนี้อาจจะได้จาก2 โลอยู่ครับ
มันลามหมดเลย
นี่เด้อครับ ยอดครับ บ่ใส่หมวกบ่ได้ครับให้หลายครับ อยู่ยากพี่น้อง เอาให้เบิ่งฟังนี่เด้อครับ โอ้ ไว้ทิ้งไว้ก็ได้อยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ งามไปพันต้นฟ้าวตัด จะได้ไปหามิมเดี๋ยวจะเอา ตัวอ่อนข้างล่างนี่นะครับตรงกลางก็ไม่เอานะครับ เอาหัวน้ำไป หวังว่าสีบขาดนะครับหังนะครับ
มีดครับ
โอ้มีดเอามาอยู่ครับอยู่ในถุงนี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้ ยกนิ้วเลยครับ ถอดหมวกเลยครับ
บ่ได้หรอกครับ
เลี้ยแม่ผึ่งโซก็ได้ นู่นครับโอ้ต่ำมือปุกปิกปุกปิกเลย เดี๋ยวตัดนะครับพี่น้องครับ ยกนิ้วครับ เดี๋ยวตัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้หัวหน้าใหญ่อยู่ครับ เทียบกับนาผมโลดครับ บ่เห็นจ้อย โอ้งาสิหักเลยครับเมื่อกี้ครับ ว่าจะขึ้นไปเชี่ยวปีกับหัวหน้าเด้อวันนี้ โอ้ งาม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 เอา เอา อย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวผมสิบอกเอาแบบใด
เอานี่ก่อนนะมา
เอาหัวน้ำก่อนจี
เกสรเอาก่อนเนาะ
เอาหังก่อนครับเอาหังก่อนโมชั่นเดี๋ยวมันสีกครับ เอาจับกล้องไว้จับกล้องไว้ จับกล้องไว้เอาถุงอยู่เส
ทุลักทุเลมากครับ
ก็มายุ่นกันอยู่นะครับ เบื้องหลังกล้องเด้อ เบื้องหลังกล้องเด้อ
ครับ คันอีกแล้วครับวันนี้
ถุงเขาไหม เฝ้าเด้อ เฝ้าเด้อพี่น้องเฝ้าเด้อ
ครับ
ถุงที่ยาบ่เนี่ย เดี๋ยว เก็บถุงก่อน ได้ปะเนาะ เดี๋ยว เอาแบบใดวะ เอาแบบนี้เนาะพาเครื่องกัน เอาเด้อครับ มันยืนบ่ได้พี่น้อง เอื้อมไปก็ไม่ถึง อันนั้นเดี๋ยวค่อยปาดเป็นชิ้นหนึ่งเนาะครับ
ครับ
มันหยัง
ไปแล้วครับถุง
ไปแล้ว คือว่าผมซ่าน ครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ เห็นบ่
เห็นครับ นี่แหละครับตัวอ่อนครับ
เห็นเนาะ งามอยู่ ปวดขาด้วยวะ ผึ้งรังเดียว ตัดสองคน โอ้ ก็ปวดขาเถอะ อ๋อมือปุ่นจับได้บ่ อ๋อถือไว้เด้อ ถือไว้เด้อ
ครับ
ถือไว้มือถือกันโยนด เห็นบ่ครับเนี่ย
เห็นครับ
เนี่ยดิ แน่ใจนะ
นี่ครับแน่ใจ
แต่ผมบ่เห็น โอ้ โอ้โอ้คือปวดขาเถอะวะ
ถุงไหมครับ
นี่ใส่หัวน้ำบ่ล่ะ เอาถุงไม้มาเลย
ไอ้ถุงหนึ่ง
นั่นบ่ ขอตัวอ่อนไปน้ำจะอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเด้อ ไปขายเนาะครับเอามือนั่นจับขึ้นกัน จับไปก่อน อันนี้พันต้นตัดหอดเป็นบ่
ครับ
โอเคเอาผึ่งใส่ถุง โอ้ย หัวน้ำครับพี่น้องครับ โอ้ 3-4 โลได้ไหมเนาะ
ถือไปก่อน
ฮะ
ถือตัว
ถือก็ได้ครับ โอ้ย ก็มายุ่นกันอยู่นี่เนาะครับ <laughs> เดี๋ยวผึ่งใส่ถุงแป๊บนึงครับ ลงทั้งไปก่อนเนาะครับ โอ้ ยังคักเลย โอ้จำ เอาตรงนี้ครับเนี่ยตัวอ่อนเนี่ย ลิ้มเนี่ย แม่นครับไม่ต้องเอาหอดทางไหนหรอกครับ โอเค โอ้ปาดตรงเลยครับ ปาดงูเหลี่ยมไหม โอเคครับใช้ถุงครับ ใช้ถุงน้ำกันนั่นก็ได้ครับ โอ้หัวน้ำนะครับ คัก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  เจาะขี้กระเดียม สีมันออกหน่อยหนึ่งเด้อพันต้น ปาดตรงนี้หน่อยหนึ่ง อ่ะตัดเลยเด้อครับ ของงามๆกับพันต้นครับ โอ้ยเบิ่งดีๆเด้อครับ เบิ่งดีๆ โอ้เกสรเนาะครับ เกสรเกสร วางไว้คุณ โอ้ เอาถุงมือมาบ่ะมือนี่ไหม เห็นบ่ เออนั่นแหละครับถูกต้องครับ เนียนครับ โอ้ปาดดีๆครับพี่เกสรเห็นบ่ข้างล่างเพี่ เห็นบ่ โอเคฟังคุณมีหน่อยหนึ่ง โอ้หันไปเบิ่งฟังคุณดีๆเด้อ เห็นบ่บุนะฟังคุณนะ โอ้ครับ เห็นครับ เกี่ยวอย่าเขียนอะไร เป็นน้อยๆ โอเค เต็มหน้าผม ได้บ่ ต้องเอาเกสรออกดีๆครับพี่น้องครับน้ำผึ้งจะได้สวยๆนะครับ มันยังวะ
เกสร
อ้าวเกสรเฮียเสร็จ ไม่เป็นยังครับไม่ค่อยหลาย เอ้า ปัดแม่ออกดีๆเล่นกล้องเปลี่ยนบ่วะ เปลี่ยนหน่อยนึงก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเห็นอยู่ น้ำงามอยู่ครับ เอาถุงลูบแม่ออกเลยครับมีดนั่นแหละครับลูบอ่ะ โอ้ เอามีดครับมีดครับ แมนครับ โอ้ อีก3 โลได้ไหมเนาะ ได้ดูใกล้ชิดเหมือนมาตัดเองครับพี่น้องครับ ตรงนี้เด้อครับเห็นบ่ครับมีหนอนนะครับเห็นบ่ปาดออกเด้อ ปาดออกเด้อ เอาเข้าไปอีกจักน้อยก็ได้ตรงนี้ไหม จะได้ปะ ไปปาดหนอนออกเลยเด้อ โอ้ ยังคักยังคัก คัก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  ผมทำไมมองไม่เห็นอะไร โอ้ หมวกมันเหินขึ้น เดี๋ยวแมงออกนะครับ จะจับหมูน้ำเด้อ ตัวร้ายครับตัวร้าย โอ้ระวังระวังระวัง เดี๋ยวแมงออกครับพี่น้องครับ ตรงนี้บ่เอาด้วยครับ หวังว่าสิบ่มีคนมาเห็นนะครับหวังว่าสิได้รอบสาม นี่ครับหัวน้ำครับโชว์เลยครับ โชว์กับโชว์ทั้งบ่เห็นครับ ถึงซองบ่ครับ
อาจจะหอดอยู่ครับ
สิฮอดอยู่เนาะครับนี่ครับงามเนาะครับ ไปครับอยู่ยากครับปวดขาเดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ งามอยู่อู้ดะอู้ดะ ไปฮับผึ่งก่อนครับ ก็ตีเสร็จเรียบร้อยนะพี่น้องครับหัวน้ำก็ใหญ่อยู่นะครับแบนๆยาวๆ ก็น่าจะได้สักเฉียด3 โลอยู่เหมือนกันนะครับก็รอบสองนะครับแจม โอ้โห
เกี่ยวครับเกี่ยว
พรานต้นก็รอนะครับหัวน้ำก็ใหญ่ตัวอ่อนขอไปบางส่วนนะครับก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับ ฉุกละหุกไม่ฉุกละหุกดิกึกกึกกักกักกึกกักงักหน่อยครับมันอยู่ยากครับพี่น้องครับกิ่งเกือบหักก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
กิ่งเกือบ กิ่งเกือบหัก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับแล้วก็พรานต้นอย่าลืมแอดไปกับ Facebook พูดคุยกันได้ครับหนุ่มบ้านโคกก็เหมือนกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ